ขี่รถติดมากเลยครับ
น้องขี่มาจากที่ไหนเนี่ย
บางกะปิครับผม
บางกะปิ
ที่ไม่มีมาใช่ไหมหนู
ไม่มีน้องขี่มอเตอร์ไซค์จากบางกะปิมาเนี่ยนะ
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหพี่นุกก็มารถยนต์
ถ้ารถยนต์มาไม่ถึงแน่ๆพี่รถติดมากเลยครับผม
คุณไม่รู้มามอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โห
ชักเล่
น้องเขาขี่ เอาเป็ดมาให้นะฮะจาก บางกะปิ
มีที่กว้างให้หนูด้วย
จ้างพี่ 2,000พี่ยังไม่ขี่ไปเลยน้อง
ครับผม
<laughs> อ่ะไปเอาไปปล่อยในคอก เก็บล้อยัง เก็บล้อยัง อ๋อเก็บแล้วเหรอ
ไม่มีหมาเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีฮะ
นะ ชักเล่ไม่อยู่บ้านหมาจะได้มีที่วิ่งนะลูกนะ อยู่ที่นี่
ปล่อยในนี้ก่อนก็ได้ครับ เขาไม่หนีคนใช่ไหม
ไม่มีคนครับ
ปล่อยในให้เล่นน้ำไปก่อน ไปเล่นน้ำก่อนลูก ลงน้ำไปเลยลงน้ำเลยลงน้ำเลยลูก
อยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะลูก เราจะได้มีที่เดินได้กว้างๆ
แต่ไม่รู้ว่าโลมันจะจิกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมถังแยกเพราะว่ามันมีที่แยกอยู่แล้ว เล่นน้ำก่อนกินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนเอาเซเซเซเว้ยเซ
อยู่แต่ในกรงแคบๆ
อันนี้แม่ เขากินน้ำหน่อยเขากินน้ำหน่อย
กินน้ำกันลูกร้อน
ขี่มาจากกรุงเทพน่ะมอไซค์มา
70 กว่ากิโล
โอ้70 กว่ากิโล ลงน้ำเลยลูกเอาน้ำเอาเขาลงน้ำเลยครับ
ไหนเล่นน้ำเป็นเปล่า
อาจะลงอ่างเลยฮะ ไม่หนีอะแม่ก็อยู่กับคน
สบายตัวไหมลูก
โอ้ยร้อง
สบายตัวไหมคะ
<laughs> สุดๆ นี่ฮะเจ้าของนะขี่มอเตอร์ไซค์จากบางกะปิเอา เป็ดมาให้ เขาเป็นตัวเมียเหรอฮะ
ตัวเมียครับผม โอ้โห ไม่ได้เห็นเลยมีความสุขแบบนี้นานแล้วอะ
โอ้ดำน้ำได้ด้วยเฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวต่ออันใหญ่ให้เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำอันใหญ่ เพิ่งย้ายไอ้นี่มา
เดี๋ยวหนูไปเอากล้องมาถ่ายรูปเขาเก็บ
ครับ
มันเย็นมันนะ
เพิ่งจะ2-3 เดือนเอง
พอได้ลงน้ำก็เย็นเท่านั้น
อันน่ะตีปีกตีปีก โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มา นี่มามามา ลงน้ำดิลูกเออลงน้ำไปเล่นน้ำไปเลย
แล้วกลางคืนนอนที่ไหนอ่ะ
เนี่ยนอนกับโล้ไงเดี๋ยวนอนแยกไป เดี๋ยวเอานี่ออก เอาของข้างขวาออก เดี๋ยวให้โล้นอนให้ตัวใหม่นอนนอนตอนนี้ก่อน ว่าไงลูก หืม
ขอให้หนูปลอดภัยแคล้วคลาดนะลูกนะ
ปลอดภัยอยู่ดีปลอดภัย
จะไปไหนอ่ะ เอ๊ะมานี่มา
หนีคนไหมอ่ะ
ไม่หนีครับผมแต่ถ้าไม่เห็นคนจะร้อง
เอ๊ะ มา มาลูกมา เออ
เอามาตั้งแต่ตัวนิดเดียว
กินอะไรยัง ไปกินอาหารมาลูกปะนู่นอาหารอยู่นู่น
มานี่มาเลยมา
อันนี้ลงมา
เลยมานี่มากินข้าวเร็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 ว เนี่ย
มากินอาหารกันเลย
เลยมาข้าวลูกอยู่นี่มา
เดี๋ยวกุญแจมาเคลียร์
มาเลย
กรงหน่อยเจ้ะ เอานั่นออกก่อน
พะโล้นี่ดุใช่ไหมคะ
ดูฮะ เอาไว้ข้างล่างข้างบนดีอ่ะ
ข้างล่างนะ
ข้างล่างใช่ปะ
เออนอนข้างล่าง
วันนี้ลุกมา หนีนี่หนีนี่ มา เร็วมากินอาหารดีกว่าไปลุกไป เร็วมาเร็ว มานี่มาเร็วมา
มานี่มาเลยมากินข้าวหน่อยเร็ว
เออจับได้จับได้ปะ กินอาหารลูกกินอาหารกินอาหาร
มีข้าวอยู่เนี่ย กินข้าวนะ
หิวสิหิว
หลายชั่วโมงปกติจะกินทั้งวัน น้องน่าจะยังไม่ถึง3 เดือนนะกำลังจะเข้าเดือน
พี่นึกว่ามารถยนต์
พาขี่มอเตอร์ไซค์บินมาเลยร้องมาตลอดทาง
มอเตอร์ไซค์
เนี่ย เอาวันนี้เอาไม่เอาวันนี้เอา ไม่เอา
เขาชอบกินอะไรฮะ
กินหนึ่งให้กินอาหารเป็ดที่เป็นอาหารเด็กครับผม
อันนี้กินได้ปะ
กินได้
แล้วเอามาเลี้ยงทำไมอะทีแรก
ตอนแรกแฟนอยากได้พอมาเลี้ยงแล้ว มัน ที่ช่วงโควิดมาอีกรอบนึงมันขายของไม่ดีต้องย้ายบ้านเลยไม่มีที่เลี้ยงน้อง
อยู่เนี่ยปลอดภัยเพราะว่าเรามีคนอยู่24 ชั่วโมง
ขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับไม่เป็นไร
เพราะของหนูมีหมา
มีคนมาให้เยอะแยะแต่ไม่เอา
ของหนูมีหมา7 ตัวกับแมวอีก7 ตัว ตอนนี้
ว่าไงลูก เดี๋ยวต่านเปลี่ยนชื่อใหม่
วันนี้กันวันนี้กัน มีความสุขแล้วนะ ไม่ต้องโดนขังแล้วนะลูกนะ
เนี่ยก็เดินเล่นเนี่ยแต่ว่าแรกๆอาจจะต้อง กลัวจะอยู่กับโล้ไม่ได้อาจจะต้องขังก่อนนะ
ครับผม
เพราะว่าไม่รู้ว่าโล้มันจิกหรือเปล่า ข้างในอะเตี่ย ให้ตัวเล็กอยู่ข้างใน
เนี่ยปลอดภัยแล้ว
เอาฟางปูหน่อยนะเตี่ย
รู้เปล่า
เล่น เล่น เล่นกับน้องไหมลูก ฮะ
สวัสดี
อันนี้สวัสดีพี่ยังคะสวัสดีค่ะโอ้โหดูท่าว่าย <laughs> อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไรลูกอันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ ดักอะไรลูก ดักเป็ด
กินข้าวอีกป่ะไปกินข้าวอีกป่ะ ไปกินข้าวอีกไหม
ไป เก็บบอลไป ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูไป เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน นะ อ่ะ เอาไปก่อนเร็ว
อยู่กับพี่พะโล้
อยู่กับโลนะ
อยู่กับพี่พะโล้
แต่โลมันจะดุหน่อยเดี๋ยวค่อยดูให้ว่าอยู่ด้วยกันได้เปล่าแต่ถ้าโตแล้วอยู่ได้ โลเคยอยู่กับเป็ดมาก่อน ว่าไงลูก ว่าไงครับ ว่าไงลูก
เอ๊ะมานี่มา เอ๊ะ
กินน้ำเปล่าหิวน้ำ โอ้ชอบกินผักมีผักเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผักให้กิน โอ้โห ตัวกระเปียก น่ารักไหมลูก